สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aribootroom เราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอลไว้บนหน้าจอของคุณฮะเช่นเคยเจอกับผมนะฮะแล้วก็เจอกับ Aribootroom นะฮะแล้วก็จะมีอะไรที่ใหม่ๆของโลกฟุตบอลนะฮะแล้ววันนี้แน่นอนฮะผมมีคอลเลกชันใหม่นะครับนั่นก็คือ เสื้อแล้วก็ของที่จะใช้เชียร์ต่างๆนะฮะสำหรับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะใช้ในปี สองพันสิบหก และ สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไปดูแบบใกล้ชิดกับคอลเลกชันนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างไปดูเลยครับ เป็นยังไงฮะสำหรับเสื้อคอลเลกชันใหม่ปี สองพันสิบหกทับสิบเจ็ด ของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด บอกได้เลยว่าสวยงามมากนะฮะแล้วเป็นความแปลกใหม่แน่นอนฮะผมก่อนจะจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาได้ออกแบบมาเป็นแบบนี้นะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะตรงนี้ง่ายๆเลยนี่ผมหยิบมาแล้วนี่คือเป็นตัว player นะฮะ นิวตันฮีทคืออะไรนิวตันฮีทนั่นก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อนะฮะใช้ชื่อว่านิวตันฮีทนั่นเองนะฮะสโมสรนิวตันฮีทนะฮะถูกก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด และเปลี่ยนมาเป็นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง นั่นเองนะฮะคอนเซปต์ของสมัยนู้นนะฮะก็จะเคยเห็นสำหรับแฟนๆบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วเสื้อที่ แบ่งกันระหว่างสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะฮะอีกข้างนึงเป็นสีเขียวข้างนึงเป็นสีเหลืองของสโมสรนิวตันฮีทนะฮะและปีนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระลึกถึงตอนที่ใช้เสื้อชุดนั้นนะฮะแต่ใช้สีแดงนะฮะแต่แบ่งเป็นสีแดงสองโทนสีนะฮะเป็นครึ่งหนึ่งเลย สำหรับ ตัวนี้นี่ มันเป็นเห็นไม่ชัดแน่นอนนะฮะสำหรับเสื้อของ Adidas ปกติแล้วจะมีแถบเส้นอยู่บนนี้สีขาวนะสำหรับฤดูกาลที่แล้วนะแต่ปีนี้เปลี่ยนมาเป็นตรงนี้เลยฮะนี่เลย อยู่ด้านข้างแทนนะซึ่งเป็นแบบใหม่นะฮะแล้วก็แปลกใหม่แปลกตาเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับวัสดุนะฮะและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงสำหรับตาโลโก้เลยนะนั่นคือฤดูกาลที่แล้วนะฮะใช้การสกรีนลงไปนะฮะแต่ฤดูกาลนี้เปลี่ยนมาใช้ rubber texture นั่นเองนะฮะผมบอกเลยว่าเท่แล้วก็ดูมีมิติขึ้นมานะคล้ายๆ สาม ดี นั่นเองนะฮะจะมีมิติขึ้นมาเป็นยางลอยนูนขึ้นมานะฮะนี่เลยนะฮะแล้วก็ส่วนตัวนี้นะฮะก็จะมีนี่เป็นรูระบายอากาศนะฮะ laser cut นั่นเองนะฮะอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ทางด้านแขนไม่ใช้การเย็บนะฮะนั่นเองใช้เป็นการใช้กาวนะฮะอย่างดีนะครับแล้วก็ใช้ความร้อนที่ทำแบบนี้เพราะว่าน้ำหนักของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเบาเบามากนะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเท่านั้นนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ส่วนเสื้อแฟนบอลเนี่ยปกติแล้วเกรดแฟนบอลจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเป็นต้นไปนะฮะผมบอกเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็วัสดุที่ใช้นี่เลยเป็นวัสดุที่ใช้จากขวดน้ำนะที่ทิ้งอยู่ในทะเลแล้วทางเขาได้กลับนำมารีไซเคิลมาเป็นเส้นใยตัวนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็เป็นเทคโนโลยี Adizero Ultralight นะฮะที่ทำให้น้ำหนักของเจ้าตัวนี้เนี่ยเบานั่นเองนะครับ สำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะฮะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะสำหรับตัวเกรด Player เลยนะฮะแล้วก็มาอยากให้แนะนำให้ซื้อเพราะว่ามันคุณภาพแล้วก็น้ำหนักเนี่ยมันเบากว่าแน่นอนนะฮะแล้วก็นักเตะตัวใหม่ที่จะมีชื่อเนี่ยแน่นอนน่าสะสมแน่นอนซลาตันอิบราฮิโมวิช นี่นะ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัว Player นะครับ อ่ะขอเก็บไว้ก่อนมาดูอีกหนึ่งตัวถัดมานะครับบอกได้เลยว่า ก็ถามว่าสวยงามแน่นอนนะฮะรูปแบบดีไซน์เหมือนกันนะความแตกต่างของเจ้าตัว Player กับตัว Authentic นี่นะครับนะฮะก็ยังจะมีตัวนี้ก็จะไม่มีตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรรูระบายอากาศนะฮะแต่ก็ยังมีคำว่า Newton Heath นะฮะแล้วก็เจาะเข้ามาก็จะมี เอ็ม ยู เอฟ ซี นะครับ นี่เลย นะฮะราคาเจ้าตัวนี้นะฮะสำหรับเกรดแฟนบอลอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะหมดไปอีกหนึ่งตัว นะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าว่าน่าจะเป็นตัวที่คนไทยรอคอยแล้วก็ชอบแน่นอนนะฮะนั่นก็คือเป็นตัวแขนยาวนั่นเองนะครับก็ สวยงามนะครับเหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นเกรดแฟนบอลนะครับซึ่งราคาเจ้าตัวนี้เจ้าแขนยาวตัวนี้นะฮะอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทถ้วนนะครับก็น่าสะสมอีกเช่นกันนะครับบอกเลยสาวกแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องมีนะครับแล้วก็นี่เป็นโอ้โหอยู่ที่คอผมตั้งนานแล้ว นี่ก็คือผ้าพันคอนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะแล้วด้านหลังนี่เลยนิวตันฮีทนะฮะระลึกถึง ชื่อสโมสรแรกนะฮะของเขาก่อนที่จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองฮะนอกจากผ้าพันคอแล้วนะฮะก็ยังมีหมวกสวยๆนะฮะกางเกงนะฮะถุงเท้า แล้วก็เสื้อของเด็กนะฮะแล้วก็มีกระติกน้ำสวยๆนะฮะสำหรับนักสะสมแล้วก็แฟนพันธุ์แท้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะฮะยังไงนะสามารถมาเลือกซื้อแล้วก็มาชมได้แล้วนะที่ร้านอาริทุกสาขาเลยนะฮะยังไงอย่าลืมนะฮะครั้งหน้าผมจะรีวิวอะไรผมจะพาคุณไปเจอกับแฟชั่นแล้วก็โลกฟุตบอลรองเท้าต่างๆนานาและครั้งต่อไปนะฮะ Aribootroom จะนำอะไรมาให้รีวิวนะฮะยังไงติดตามกันได้นะครับกับ Aribootroom เราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอลไว้หน้าจอของคุณครับ Love me love Man U.